จุดประสงค์รายวิชา 1 เข้าใจหลักการวิธีการป้องกัน แก้ไขปัญหา และการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม 2 สามารถประยุกต์ใช้หลักการและวิธีการเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหา และอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ 3 มีเจตคติที่ดีต่อการอนุรักษ์พลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ สมรรถนะรายวิชา 1 แสดงความรู้เกี่ยวกับพลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม หลักการและวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหา และอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม 2 วิเคราะห์สภาพปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม 3 วางแผนป้องกันแก้ไขปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ 4 วางแผนการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ เนื้อหารายวิชาประกอบด้วย บทที่ 1 พลังงานและประเภทของพลังงาน บทที่ 2 ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บทที่ 3 ความสัมพันธ์ของพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บทที่ 4 พลังงานกับการดำรงชีวิต บทที่ 5 ผลกระทบจากการผลิตและการใช้พลังงาน บทที่ 6 ปัญหาจากการใช้พลังงาน สภาวะโลกร้อน บทที่ 7 สถานการณ์ปัญหาพลังงาน บทที่ 8 พลังงานทดแทน บทที่ 9 นโยบายพลังงาน บทที่ 10 กฎหมายการอนุรักษ์พลังงาน บทที่ 11 หลักการและวิธีการอนุรักษ์พลังงาน บทที่ 12 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การวัดผลและประเมินผลวิชาพลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม 1 สอบกลางภาค 20% 2 สอบปลายภาค 20% 3 บูรณาการคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 10% 4 การเข้าชั้นเรียน 10% 5 กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน 20% 6 ใบงานต่อแบบประเมินผลการเรียนรู้ 20% หมายเหตุ ผู้เรียนต้องเข้าเรียนไม่น้อยกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมด แต่การแบ่งคะแนนการวัดผลนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับครูเป็นสำคัญ และเนื่องจากเป็นวิชาที่เน้นการนำทักษะความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันโดยทั่วไป การวัดผลสามารถจัดเข้าไปในเรื่องคุณธรรม จริยธรรมได้ เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน จึงจะขอแยกเรื่องการวัดผลด้านคุณธรรม จริยธรรม ในรูปเครื่องมือวัดผลเป็นแบบประเมินคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยทั้งครูและผู้เรียนจะประเมินคุณลักษณะจากพฤติกรรมบ่งชี้ที่กำหนดไว้ และต้องทำควบคู่กับกระบวนการทำกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งอาจอยู่ในรูปของกลุ่มผู้เรียนหรือเป็นรายบุคคล โดยผู้เรียนอาจสับเปลี่ยนกันเป็นผู้ประเมินร่วมกับครู เพื่อความเที่ยงตรงของการประเมิน ดังนั้นแบบประเมินคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งของครูและผู้เรียนจึงเป็นชุดเดียวกัน และเพื่อดูพัฒนาการของนักเรียน จะใช้แบบประเมินชุดนี้เป็นเครื่องมือประเมิน การประเมินผลกำหนดค่าระดับคะแนนตามเกณฑ์ดังนี้ คะแนนร้อยละ 80 ต่อ 100 ได้เกรด 4 คะแนนร้อยละ 75 ต่อ 79 ได้เกรด 3.5 คะแนนร้อยละ 70 ต่อ 74 ได้เกรด 3 คะแนนร้อยละ 65 ต่อ 69 ได้เกรด 2.5 คะแนนร้อยละ 60 ต่อ 64 ได้เกรด 2 คะแนนร้อยละ 55 ต่อ 59 ได้เกรด 1.5 คะแนนร้อยละ 50 ต่อ 54 ได้เกรด 1 คะแนนร้อยละ 0 ต่อ 49 ได้เกรด 0